คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ Monza กำลังจะระเบิดความมันบนสนามของอิตาเลียนกลางปี 2025 และเรามีข่าวเดือดร้อนแรงจากทีม Ferrari ใช่แหละครับ Leclerc หนุ่มเลือดไฟแดงของเรากำลังลั่นคำมั่นว่าโพลอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ลองถามตัวเองสักนิด คุณพร้อมจะเห็นรถ F1 สีแดงฉุนโฉด วิ่งแซงหน้าทุกคันบนทางตรงยาวของ Monza หรือยัง หรือว่าคุณยังคิดว่า Red Bull จะมาแย่งความเดือดนี้ไป วันศุกร์ที่ผ่านมา Ferrari ทำให้แฟน ๆ ใจสั่น Leclerc จบ FP1 และ FP2 ที่อันดับ 2 ทั้ง 2 ครั้ง แค่ตามหลังเพื่อนร่วมทีมลูอิส แฮมิลตันเท่านั้น FP1 Hamilton P1 FP2 Leclerc P2 นี่ไม่ใช่แค่โชคนะ นี่คือสัญญาณว่า SF25 ยังมีสปีดแรงเต็มพลัง ถึงแม้ว่ารถจะขับยากทั้งน้ำหนักเบาทั้งหนัก ถ้ารถขับยากแต่เร็วแบบนี้ คุณจะยังกล้าเสี่ยงลุ้นชิงโพลหรือจะรอให้มันนิ่งก่อน พูดถึง SF25 รถที่บางคนเรียกว่าจัดจ้านแต่ดื้อ จุดดี ความเร็วสูงบนทางตรง Monza เหมาะกับรถ Ferrari สายพลังแรง จุดด้อย Handling ซับซ้อน การควบคุมบนโค้งต้องแม่นยำสุดๆ Leclerc บอกเองว่า "On low fuel and high fuel, it's been quite tricky but fast." แปลเป็นไทยง่ายๆว่ารถมันยาก แต่เร็วโคตร นี่แสดงถึงอะไร Ferrari ไม่ได้เน้นแค่ความสวยงาม แต่เอาแรงมาทุบคู่แข่งเต็มๆ ลองคิดดูนะครับ สองคนนี้คือดาวเด่นทีม Ferrari Leclerc มุ่งมั่นล่าโพลเต็มตัว Hamilton แม้มีgrid penalty แต่ยังโชว์ฟอร์ม ใครจะฉายเดี่ยวบน Monza จะเป็น Hamilton ที่มีประสบการณ์เต็มมือ หรือ Leclerc หนุ่มไฟแรงที่หิวโหด อย่าลืมว่า Red Bull และ McLaren ยังอยู่ Red Bull อาจมีความเร็วซ่อนอยู่ครับ McLaren ไม่ใช่คู่แข่งที่ควรมองข้าม Leclerc พูดชัดว่าถ้า Ferrari ปรับรถต่อไปโอกาสชิงโพลยังเปิดกว้าง คุณคิดว่า Ferrari จะทำได้ไหม หรือ Red Bull จะกลับมาล้างแค้น Monza ไม่ใช่สนามธรรมดา ทางตรงยาวสุดลูกหูลูกตา โค้งเฉียบต้องแม่นยำ ความเร็วสูงสุด 350 บวกบวกกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่แปลว่าอะไร รถเร็วแต่ขับยากเท่ากับความตื่นเต้นสูงสุดสำหรับแฟน F1 Low Fuel Lap รถหนักน้อยแต่ Handling ซับซ้อน High Fuel Lap รถหนักแต่ต้องรักษาความเร็ว นี่แสดงให้เห็นว่า Leclerc ต้องคุมรถทุกช่วงเวลา ถ้าพลาดนิดเดียว ลม Monza จะพัดเอาโอกาสชิงโพลไปทันที ทีมอื่นในรอบ qualifying ถ้าลองเปรียบเทียบ Ferrari รถเร็วแต่tricky Red Bull ความเร็วยังไม่เปิดเผยเต็มที่ McLaren ยังเป็น wild card นี่คือสงครามแห่งเสี้ยววินาที ทุก millisecond มีค่าเท่ากับชีวิต Hamilton แม้มีgrid penalty แต่ยังแสดงความเชื่อมั่น เรายังมีโอกาสทำผลลัพธ์แรง ถ้า Ferrari ปรับรถต่อไป คุณคิดว่า Hamilton จะช่วย Leclerc หรือจะแข่งกันเอง ใครว่า F1 เป็นแค่รถเร็ว Monza คือสนามประลองความโหด ทางตรงทุบแรง boost เต็มพลัง โค้งความแม่นยำคือชีวิต pit stop แค่เสี้ยววินาทีก็เปลี่ยนทุกอย่าง แฟนๆ จะได้เห็นรถแดง Ferrari พุ่งชนความเร็วเต็มที่อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณเคยสงสัยไหมว่า รถเร็วที่สุดในวันฝึกซ้อมจะชนะโพลจริงหรือไม่ ความเสี่ยงจาก handling ซับซ้อนจะทำให้ Leclerc พลาดไหม นี่คือเวลาที่คุณต้องลุ้นทุกจังหวะ ทุกวินาที สรุปศักยภาพ Ferrari speed แรงชัวร์ handling ต้องปรับตัว Consistency ยังต้องปรับ Leclerc รู้ดี เร็วอย่างเดียวไม่พอ ต้องแม่นยำด้วย Monza กำลังรอความเดือดของ Ferrari และ Leclerc ใครจะใช้เดี่ยว ใครจะพลาดโอกาส ใครจะกลายเป็นฮีโร่บนทางตรงยาวสุดลูกหูลูกตา ถามแฟน F1 คุณจะเชียร์ Leclerc ล่าโพลเต็มตัวหรือเปล่า คุณคิดว่า Red Bull จะกลับมาล้างแค้นทันไหม นี่คือสงครามความเร็วที่ไม่มีใครอยากพลาด สุดท้าย Monza คือสนามศักดิ์สิทธิ์ของความเร็วและความดุดัน และเรากำลังจะได้เห็น Leclerc บวก Ferrari เท่ากับโพลหรือพลาด แฟนๆ เตรียมใจให้พร้อม เพราะเส้นทางตรงยาวของ Monza จะทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงกว่าเดิมหลายเท่า